สวัสดีค่ะ ร้าน RM Racing นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆนะคะ มาเสริมความหล่อให้กับน้องไททันไมเวกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน DEFI A1 นะคะพี่ๆจ๋ามีทั้งหมด 6 ตัว ช่วยอ่านค่าของวัดอุณหภูมิน้ำมันนะคะ วัดโวลต์วัดรอบ ก็ตัวนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิน้ำวัดเทอร์โบนะคะ แล้วก็เป็นวัดความดันน้ำมันนะคะ ทั้ง 6 ตัวนี้นะคะ จะตัวน้อง DEFI จะเป็นตัวช่วยในการอ่านค่าของตัวนี้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัว ZD ตัวนี้ด้วย ค่าทั้ง 6 ตัวเนี้ยจะมารวมที่จอดิจิตอลตัวนี้นะคะ พี่ๆจ๋าทั้ง 6 ตัวเลยนะคะ อุปกรณ์ของ DEFI ทั้งหมดก็คือได้ครบเซตเลยนะคะ ทั้งตัวกดเปลี่ยนสีไฟนะคะ หรือจะเป็นตัวอ่านค่าตัวนี้นะคะ ก็คือได้ครบเซตเลย ไม่ต้องมีการดัดแปลง ไม่ต้องมีการตัดต่อใดๆนะคะ สามารถติดตั้งได้เลยค่ะ ในตัว DEFI นะคะก็จะมีขาตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือได้ไปครบเซตแบบนี้เลยค่ะ สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเจ๊จัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆที่สนใจเข้ามาติดตั้งงาน DEFI กับทางร้าน RM Racing นะคะ ปกติราคา 8,500 บาท วันนี้เหลือเพียง 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้เหลือ 2 ตัวพร้อมติดตั้งนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ พิกัดสาขาร้อยเอ็ดนะคะสี่แยกทางออกวาปีปทุม เลยปั๊มปตทมาประมาณ 200 เมตร ร้านอยู่ทางขวามือค่ะ เร่งด่วนติดต่อเบอร์โทร 0997652593 นะคะ หรือเบอร์ร้านนะคะ 0986583558 ค่ะ แอดไลน์ @RMracing ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ลืมบอกว่าติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ